อึบชึบ มันหุบปากไปแล้วเยเด้ อุ้ยสวยบอกเคน เห็นไหม
นี่กำลังอ้าดิ
มันอ้าปากโชว์เลยนี่
อ้าโชว์พี่น้องเลยคุณ
เอ๊ ช่างกล้านะน่ะ อ่า
สวัสดีครับพวกผมบ่าวเคสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดียามเช้า
เช้าวันอาทิตย์เรายังไม่กลับ
ท้องทะเล
จากหาปู
ได้เห็นบรรยากาศยามเช้าท้องทะเลแล้วพี่น้อง แต่เมื่อเมื่อนี้เพิ่นมืดฟ้ามืดฝนเพิ่นเลย
บัด เนาะ
เพิ่นเลยบ่ค่อยเห็นแสงแรกของวัน <laughs> อาทิตย์ยังทันขึ้น
จักหน่อยพุ่นแหละต้องรอรุ่นว่าสิฝนบ่ตกก็สิเห็นจ้ะ
นี่ ครับ
หาหอยบัดนี้กับบ่เคนสิหว่านเหเนาะ
พักกันหา ครับแต่ไม่รู้เรื่องเหนี่ต้องดูอีกทีนึงดูว่าปลาขึ้นบกขึ้น
เนาะ
ก็ตามเพื่อนก็จะเดินหาหอยก่อนครับ
ไป เจอแล้วจ้ะตัวแรก นี่
โผล่อยู่
โอ้ย
ได้สองตัวก็ได้นี่ตัวกิน
หาจะได้เห็นตัวเดียวโอ้ยเนี่ยเดี๋ยวแม่นเอ้าเก็บก่อน
ไม่เด็กตัวนึง
นี่จ้ะต่อกันเลยเด้เด้เด้
นี่
หอยคาง
โอ
สองตัว
้
ไซส์กำลังพอดีเลย
แถวนี้
ก้ม
สังเกตดีๆ
เงยๆ เจอมันสิโคโลอยู่ดอกจ้ะบ่ต้อง บ่ต้องคาดต้องหาเลยเนาะบอกเคเนาะ
เมน
มองด้วยตาเปล่าแบบนี้มันก็สิเห็นเลย
ลองดูตาเปล่าก็น่าจะเห็น สำรวจสำรวจ อ้าปากพุ่งมาพุ่งมา
ฮะบอกเห็นได้อีกเลยพี่น้อง อ้าปากมับมับอยู่ได้สองตัวเลยบ่
สอง
แต่ที่เห็นหอยหื่น เห็นบ่นี่เปลือกเพื่อนนี่นี่เนาะ นี่ดิ
นี่หมูทะเล
เปลือกตายแล้วอันนี้ ที่ใดหน่วยเมื่อกี้นี่หน่วยใหญ่บ่
เนี่ยอยู่ได้
ทางพี่น้องก่อน
เด็กสี่หน่วยแล้ว
โอเคที่ใส่อันนี้เอาแบบนี้เพราะว่า เพราะว่านักปูฮะเนาะถือบ่ไหวถัง
ให้ปูเลย
นี่นี่นี่สติ๊กเห็นหอยหื่น สองหน่วย นี่อีกหน่วยนึงเห็นแต่ก้นมัน บ่แม่นมีอีกบ่ฮะคำมึงดูตอนเก่าฮะแหละนี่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 นั่นแหละบ่แม่นเนาะ มันอยู่เป็นคู่นี่เห็นแวบๆแม่นบ่ในหอยนี่ บ่คิด โอ้ยบ่แม่น <laughs> สติ๊กงัวแม่น จักกันหลายมือนี่ ย่างบ่ไกลปานใดก็เจอเอาเจอเอา
อุ้ยอยู่เลย
<laughs> พี่น้องจ๋า หอย ตั้งตะโก้อยู่นะ เป็นเด้อจ้ะนี่ค่ะมันเป็นมันไต่มาเดี๋ยวมันมีหอยมานี่นี่นี่ ชึบชึบ มันหุบปากไปแล้วเยเด้ อุ้ยสวยบอกเคน เห็นไหม
นี่กำลังอ้าดิ
มันอ้าปากโชว์เลยนี่
อ้าโชว์พี่น้องเลยคุณ
เอ๊ ช่างกล้านะน่ะ อ่า
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
บ่อายเลยพุ่นน่ะ เก็บเลยเด้อ หุบเข้าไป สดขนาดเลย หอยสดๆจากทะเลของแท้ มีอีกบอกบอกเคนหาดู นี่อีกตัวใกล้ๆกัน นี่จ้ะ ชื่อ นี่ตัวนี้ก็อ้าปาก อ้างอีกคือเก่า ห่าน โอ้ยหลายขนาดเลย เจอแบบนี้อีกนะแม่เนาะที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 เลยแบบนี้
แม่น
ฮันดี เหมือนบักใหญ่เลย โอ้ยแสดงว่าแถวนี้หลายบอกเคน สแกนสแกน จ้องจ้องจ้อง อืมบอกแม่น นั่งสแกนแบบนี้เลย ถ้าเจอมันสิโคโลอยู่แล้วจ้ะ มันจะเป็นตัว กระดุกกระดุมอยู่เลย โอเคเอิญละ
นี่ดิ ปากอยู่นี่
หมี
<laughs>
เช้านี้ทำไมทุกตัวต้องอ้าปาก
อากาศดี
อ้าปากแบบ แสดงความสด ตัวบักใหญ่เลยจ้ะ
นี่
เดี๋ยว โอเคมาได้หอยแครงบิดบัก
ให้เคียงบิดนี่
เดี๋ยว
ถูกปะไง
สามโลร้อยพี่น้องวะ หอยแครงบิด
เปลือก
เธอก็ย่างหาไก่กันจ้ะไก่เฮงกับโบเอิญกันไปถ่ายเก็บเลย ด้ามตัวแบบนี้ ย่างเป็นหนากระดานลบไปลบมาอยู่นี่จ้ะ ลูกบอลทะเลนี่หลายอีหลีเด้อ นี่ดิ กลมๆนี่ มันว่ากินได้อะไรหาห้องบ่จักวิธีขั้นตอนการกินการเอ็ด เจอไหมบ่เคน เจอแล้วเอิญเด้อ สาวติ๊กยังบ่เจอตอนนี้ เจอแต่เปลือก อาจุงโป่งใส่อยู่แต่เป็นเปลือก นี่จ้ะ เหมือนบักใหญ่เลย อยากเจอตอนเป็นๆน่ะ เบลอเลย
เบลอเลยตัวใหญ่
อยู่ในขี้ตมเนาะแถวนี้
อืม ตัวอยู่ที่ตรง
โคโลอยู่ใน ขี้ตมขี้เลน หน่วยบักใหญ่เลยจ้ะนี่ อันนี้หอยแครงหรือหอยคางอันนี้ โอ้คางคือเก่า หอยคางคือมันมีหอยขนนะจ๊ะแต่หอยแครงมันสิบ่มีนะบ่เคนนะ
นี่
จ้ะได้หลายเลยเด้อเป็นโลละ หอยโลนึงบ่กี่หน่วยมันมีแต่หน่วยใหญ่ๆ กับปนกับหอยนั่นนะหอยหื่น เดินมาเรื่อยๆสติ๊กก็เจอ หนึ่งหน่วยนี่ บ่เคนห้องเอิกๆอยู่พู ว่าเจอหอยแครงบิดว่าซั่น เก็บเลยจ้า อยู่ไกลกันมากโอ้แยกกันหาจ้ะบ่ค่อยบ่ค่อยเจอหลายมือนี่สรุปเลยยันได้พาพี่น้องเมือแล้วจ้ะนี่ค่ะบ่หลายปลาก็บอกเห็นว่าน้ำมันขึ้นลมมันจะแห้งจักหน่อยจ้ะมันเบิ่งยากบ่ได้หวานดอกเราหาหอยจักหน่อยแล้วก็พากันเมือเลยจ้ะหอยก็เจอห่างๆมันจะเป็นช่วงของมันอยู่จ้ะหน่อยหลายเปลือกซะมากกว่าสติ๊กเจอหอยแครงบิดเกือบเกือบเตะอีกก้าวเดียวมันละงับเข้าไปบอกเคนนี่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 
อืมมันจะอยู่แบบนี้แข็งดิ
อันเดะ อันเดะเอาหอยหน่อยนี่
อือหือเห็ดกินก็ได้ตัวนึงบักไหนนี่ดิ
นี่โอ้แถวนี้หอยแครงบิดจักกะหลายเนาะ
แม่น
เอาเลาะหาดู
สังเกตดีๆเพราะเม็ดเหมือนเปลือกเลยอะตัวมันน้อยเดียวของแกงบิดเลย
นี่แม่นบอกบอกเคนนี่หอยแครงบิดบ่นี่
แม่น
อันเดะ
นี่แหละแกงบิดเป็นอยู่แบบนี้
อันเด แม่นอีหลี
อืมเดินหาแถวนี่ละเวกนี่
แสดงว่า แม่นละแวกนี่แสดงว่าหอยแครงบิดหลายเอาหาไปนำกันเลยแม่นบ่
อืมโอ้
หยัง
ปู
ปู
ปูมาพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ
โอ้
ดุด้วยพุ่นอ่ะ
โอ้ย
สองตัว
สองบ่นี่นี่นี่ถ่ายพี่น้องมาใกล้ๆกันพี่น้องจ๋าน่ะน่ะ
สอง คุ้มขนาดนี้
อุ้ยอย่านะ
ตัวใหญ่นี่ไปทางไหนอ่ะ
เอาแนวตักตักเอารวดแล้ว
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
บอกกินก็ไม่ได้ใส่ถุงมือเฉพาะจับปูม้าแบบนี้
อันนี้
นี่จ้ะปูม้าเอาไปตื่มกัน
อ่า
อีกตัวนึงอีกตัวนึงสองตัว
หายเติมกันเติมกัน
ตื่มกันเอาไปเพิ่มกับที่เราหาแต่เศร้าพุ่นหันก็ได้ครึ่งถังแล้วจ้ะหมดระเบาหอยแครงบิด
หาจักหน่อยแถวนี้
เนาะเดี๋ยว
นี่
เราหาเบิ่งหอยแครงบิดอีกก่อนจ้ะเจอก็ถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะอยากได้ฝูงนี่เด้พอลาบได้นี่ <laughs> พอลาบเนี่ยบอกเคน
พอแล้วมันจะสูง
<laughs> โอ้ยมีลมมือนี่
ปูอีกแล้ว
ฮะ
ปูอีกแล้ว
เอาตัวใหญ่ไหมปูม้าบ่
ปูหินปูหิน
ปูหินโอ้ตามเข่าก้อนหินบ่ทัน
โอ้โหกามใหญ่แก
ระวังระวัง อืม
มา
อันนี้ คุหรือถังฮะ
ไม่ได้
แมงดาทะเลน้อย
ไม่ได้
หลายหลาย
โอ้ตายยัง เอาหน้าตายแล้ว หางแข็งบิด
ฮะ
หางแข็งบิด
หอยแครงบิดดิ
นี่ดิป๊อกอยู่นี่ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ถ่ายพี่น้องเบิ่งใกล้ๆมันจะมันจะอยู่แบบนี้เด้อเขาที่ในเห็นแบบชัดเลยนี่ ดึงขึ้นมา
บิดนี
ดี
่
ก็น่าบอกเคนเห็น
นี่เปลือกตัวนี้
เปลือกหอยแครงตาย
นี่เดี๋ยวมาเบิ่ง
หอยคาง
อะไร
หอยคาง หรือหอยแครง หอยแครงขน
หอยแครงบิดอีกแล้วพุ่น
อีหยัง
หอยแครงบิด
เอ้าอ้าปากเสียเลย
ไม่ดิอ้าปากอยู่ดิ
เห็นแต่ไกลเลยจ้ะ นี่ นี่หน้าตาหอยแครงบิดเจ้าจะเป็นแบบนี้เก็บเลยจ้ะ อ้าปากจะโวเสียเลย สดมาก
สดอะไร มันสดจากทะเล
โอ้แถวนี้ยักหลายเนาะฮะว่าสิพากันย่างขึ้นเมือเลย แต่เจอเรื่อยๆบัดนี้พอได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
หลายอยู่
ได้หลายอยู่
ถ่ายพี่น้องเบิ่งธรรมชาติเขา ไม่เดี๋ยวเราหาหอยแบบ
พอดีก็เจ้าหายังค่ะ
หอยหวาน
โอ้ก็เจ้าหาเป็นเนาะคนพื้นที่ อ่ะแบ่งแบ่งกันกินผู้ใดหาชนิดใดเป็นก็หากินไป โอเคสติ๊กหาได้แต่หอยแครงค่ะเอาหอยแครงไป เดินเดินต่อเพื่อเจออีกจ้ะ พี่น้องจ๋าบอกเคนลองย่างมาเบิ่งในขี้เลน ที่เป็นเละๆแบบนี้เลยโอ้บอกเคนว่าเห็นสามสี่ตัวติดๆกันเลย มันอยู่แบบใดบอกเคน
อยู่แบบนี้สิ
โอ้ย
เนี่ย
โอ้ยแม่นนี่เด้เอาเก็บ
อ้าปากอยู่เด็ก
ตัวที่หนึ่ง
อืม
อัน
นี่เด็ก
ตัวที่สอง นี่บอกบอกเคนมันอยู่เป็นหลุมๆแบบนี้บอก
แม่อยู่เป็นลูกหลุม นี่ดิ
โอ้ อันนั้นดิ
นี่ดิ
ดิ
นี่
อืม งั้นลุยแบบนี้เรารู้แล้ว
เอา อืม
จกมันดูที่เป็นหลุมๆนี่จักกะแม่นเบิด
มันจะเป็นหลุมแน่นๆอย่างนี้
มันจะมองเห็นว่าเป็นหอยเลยเนาะ
นี่มันจะมองเห็นว่าเป็นประมาณหลุมหอย
เอาแยกกันหาแบบนี้ จกแบบนี้ นี่เด้แม่นบอก
ลงไม่ได้
เออเออบ่แม่นบ่แม่น เป็นน้ำน้ำแสดงว่าหอย หอยหอยน้ำ แต่ว่าหักพี่น้องจ้ะ เบิ่งเด้อ ผู้ ครึ่งเกือบบุดเลย อ่ะอ่ะเลาะหาก่อนจะเจอจังถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะ
เดี๋ยวมันหนา
ตอนนี้น้ำขึ้นมาแล้วมาถึงแล้ว ยังติดลมไปบ่ได้เลย
น้ำมัน
<laughs> ตัวกันมามีสัมพันธ์แหละบันเลาะหาอีหลีแล้วบ่เห็น
เดินบ่รอดนี่ไหนเนาะ
เดินมาล่อเลย
เดินบ่ไหว
<laughs> โอเคดึงเลยฮึบอ้า ลึกขนาดนี้น้อง
นัก นักพี่ตุ้ม
เด้อ
ต้องใช้กระดาน
ครึ่งเกือบบุดเลย
ใช้กระดานโต้ให้เขาเนาะ
ปลาน้อยบอกโอเค
ไปน้อยไปน้อย
ขึ้นมานำ
ไปน้อย ไปน้อยเริ่มกำลังขึ้นมา
ปลาซิวปลาน้อยหันเลยเนาะ ปลาใหญ่ก็มาไล่กินมันละบัดนี้
มา
ยังเบิดนี่ดิฝูงปลาน้อยนี่ดิตะหนานี่ ระยิบระยับอยู่นี่ มาเบิ่งผลงานจ้า โอ้โหเห็นหัวแค่อันนี้เก็บให้พี่น้องเบิ่งก่อน ชุบ หอยชิงหรือหอยแครงหินหอยแครงติดหิน เขียนแยกปูไปรวมปูแล้ว หอย ก็น่าสติ๊กก็เก็บกองไว้สองสามหน่วย หอย หอยคลื่นหอยหื่นพี่น้อง ถามคนพื้นที่เพิ่นร้องเพราะมันมีรสชาติเป็นคลื่นๆมันมีเส้นคลื่น ต้องเอาเส้นนั่นออกกินจากแซ่บ
ได้หลายอยู่
อันนี้คือหอย
โลกว่าไปแล้ว
ประมาณนี้จ้ะสารพัด
สารพัด
หอยแครงหอยแครงบิด
หอยแครงหอยคางหอยแครงวิท
หอย มีลมได้มือนี่
มีลม
สรุปแล้วบ่ได้หวานเลยจากแหหาหาคลื่นปลาบ่เจอ
อ่ะมันลมมัน วอยๆมันบด ตรงน้ำนิ่งๆ
อันนี้ปูครึ่งถัง
เวลากลับบ้านแล้ว
พาพี่น้องไปทำเมนูเนาะบอกเคนเนาะบัดนี้เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวไปบ้านเดี๋ยวไปทำเมนูกินกันจ้า
ไปครับ
เอาไว้อยู่นั่น
เอาอะไร
เอา
เรียบร้อยแล้วครับนี่
ตัวนึง
อืมอืมอยาก
เมนู ที่เราไปหามาวันนี้ ปูสดๆหอยสดๆครับ
โอเค
เอง
ผม
เอาปลามันให้หน่อย
อ๋อเดี๋ยวอุ้ยเคไปเอาให้เด้อปลาหมึกเป็นนี่ปลาหมึก
เอามาวางตอนนี้
อ่าเดี๋ยวอุ้ยเคไปเอาให้ อยากได้ปลาหมึกพอหน่อยเต็มพระเข่าเลย
เวลาจะกินบะ
อืม
ใช่ดู
ดู
ดูปลาหมึก
มามาพี่น้องแซ่บแซ่บ
พร้อมหน้าพร้อมตา
หอยกระลวกใส่น้ำกันเลย
เมนูสดๆจากทะเลคุ้มค่าพี่น้อง พร้อมหน้าพร้อมตาลูกๆหลานๆฮ่าฮ่าแซ่บเดี๋ยวบะเคียงเขาเข้าไปกินนำ
เดี๋ยว
แดดส่องเขาแล้วมันต้องลงไปตัวเล็กแดดจนแดดส่องละ ยามแรงเกือบเกือบแรงจ้ะเผื่อเผื่อมาจากบ้านประตุม
งามเลย ครับผม มาก็มากินพร้อมหน้าพร้อมตาเนาะครับเนาะ
นายมาจากบ้าน
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ตอนตอนนาย